เช็คดวงประจำเดือน การงานธุรกิจ ความรักความสัมพันธ์ของท่านจะเป็นอย่างไร ด้วยไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาว โดยผมนิติกฤต กิติศรีวรนันท์ เอาละเรามาดูกันครับว่าต้อนรับปีใหม่นี้พศสองห้าหกเจ็ดเดือนมกราคมนี้ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรบ้างด้วยการดูดวงด้วยไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวหรือไพ่เลขพยากรณ์นี้ด้วยวิธีการดูแบบ pickacard ก็คือว่ามีเป็นกองให้เลือกฉะนั้นตั้งจิตให้ดีตั้งจิตให้มั่นด้วยใจที่สบายๆแล้วก็เลือกออกมากองใดกองหนึ่งนะครับคำตอบจะตรงใจประตูชีวิตประตูกรรมหรือดวงชะตาที่เราเลือกมันจะสอดคล้องไปเองแล้วเราจะพบคำตอบของชีวิตของเรานะครับทีนี้เอาละเดือนมกราคมปีสองห้าหกเจ็ดส่งท้ายปีเก่าจะดีหรือไม่ดีก็ช่างปีใหม่ที่ถึงนี้จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นนะครับก็คือเรื่องของการงานหรือธุรกิจเอาละผมจะแบ่ง ไพ่ออกเป็นสามกองนะครับ ระลึกดีๆนะครับสบายๆงานหรือธุรกิจของข้าพเจ้า ใน เดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดไม่ว่าจะเลือกกองไหนก็คือคำตอบที่ ใช่และตรงและเป็นประโยชน์กับเราได้นะครับเอาละ กองแรกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่ง กองที่สองเป็นสีน้ำเงินกองที่สามก็วางเป็นสีแดงนะครับบางทีเรานับเป็นกองหนึ่งกองสองกองสามหรือเราจะ อ่ะสีนี้สีนี้ฉันชอบใจก็เลือกด้วยความรู้สึกว่าโอเคจิตเราตรงกับสีใดสีหนึ่งเราก็เลือกนะครับ ทีนี้ เอาละนะครับ จะค่อยๆเปิดทีละกองทีละกอง คำตอบที่ท่านเลือกจะออกมา ตามนั้น อันแรกนะครับ เลือกจากซ้ายสุดสีเหลืองถือเป็นกองที่หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกกองนี้งานหรือธุรกิจจะบอกว่ามันไม่ดีก็ไม่ได้ผมอาจจะมองแวบแรกว่าเลขศูนย์ศูนย์อาจจะตีความเออมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ แต่พอมีเลขที่ให้กำลังในเรื่องของประโยชน์โพดผล คนเมตตา กำไรโชคดีทางสว่างนะครับก็คือสี่ หกและสาม หกเนี่ยมันให้ผลดีฉะนั้นตรงนี้คิดว่าชีวิตอาจจะรุ่งเรืองแบบไม่คาดฝันยิ่งถ้าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องบุญกุศลเนี่ยก็เรียกว่าพลังบุญจากบุญกุศลหนุนนำโลกวิญญาณหนุนนำช่วยเหลือทำให้ประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อหรือในยะหนึ่งอาจจะได้อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศแล้วเป็นเรื่องที่ถูกโฉลกทำให้เราแฮปปี้นะครับท่านที่เลือกสีเหลืองเนี่ยออกมาดูดีนะครับเรื่องเงินเรื่องโอกาสที่มาปังๆแต่จะได้ดีนะหนึ่งกรณีคือเรื่องต่างประเทศสองคนที่มีฐานบุญทำบุญมาดีมันจะรู้สึกว่าชีวิตมันลื่นไหลนะครับเดือนมกราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจเข้ามาท้าทายให้ทำให้ลิ้มลองแบบใหม่ๆแปลกๆเข้ามานะครับเอาละถ้าเป็นกองที่สองสีน้ำเงินนี้ล่ะ จะเป็นอย่างไร คนที่เลือกกองนี้นะครับงานหรือธุรกิจก็จะออกเป็นว่าคล้ายๆเดิมนะครับหนักไปทางบุญกุศลหรือการช่วยเหลือให้คำปรึกษา มากกว่าจะเป็นเรื่องของตัวเงินชีวิตถือว่ามั่นคงไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องไปในทางร้ายไม่ได้ดีแบบโดดแต่มีความสุขแล้วก็มีเลขแห่งบุญปรากฏอยู่คือเลขห้าเด่นชัดนะครับก็ถือว่าชีวิตก็สบายๆไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องทุกข์แต่จะเด่นเรื่องการได้ช่วยเหลือกันนะครับเอาละกองกลางดูไม่มีอะไรโหดร้ายนะสำหรับปีใหม่นี้ดูทรงดีทั้งสองกองเรามาดูกองที่สามนะครับงานหรือธุรกิจคนที่เลือกกองนี้ จะเป็นอย่างไร ร้ายก็จะแนะนำให้กลายเป็นดีได้ครับอ่าอันนี้น่าจะติดขัดหรืออะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้คิดว่าเป็นไปอย่างที่เราพยายามจะแก้ไขมันละชีวิตเริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยราบรื่นแต่ก็ไม่ถึงกับราบรื่นเป๊ะนะครับเริ่มเข้ารูปเข้ารอยจากที่เบื่อหน่ายอึดอัดมานานก็เริ่มจะดูแล้วเออปีนี้มันมีโอกาสดีๆงานดีๆคนช่วยเหลือนะครับมีอะไรที่ชื่นใจพอใจให้ทำก็ถือว่ากำลังเข้ารูปเข้ารอยสำหรับบางคนก็รู้สึกว่าการเงินดีขึ้นก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่เลือกทั้งสามกองในคำตอบอยู่ในทรงที่มีความสุข
หมดแล้วหมดเลย เหลือแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้น กับหนังสือที่ควรมีไว้ครอบครองกับหนังสือ Decoder Plus ของอาจารย์นิติกิจกิติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พลังตัวเลขหนึ่งใน best seller ของร้านในอินทุกสาขา เพิ่มเนื้อหาใหม่ให้ปังไปอีกเกี่ยวกับบทสวดมนต์บทกรวดน้ำเลขพลิกชีวิตและบวงสรวงพลิกชีวิต ความพิเศษของเลขยันต์พลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า ผ่านพิธีกรรมเสาห้าที่ทำให้ผู้ที่นำไปใช้เกิดโชคลาภสมปรารถนา เพราะโอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านั้นเกิดได้ยากมาก Decoder Plus ถอดรหัสพลังตัวเลขจะถูกเปิดเผยเพื่อสร้างแรงดึงดูดความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่ได้อ่าน แถมฟรีสำหรับท่านที่สั่งซื้อออนไลน์ทุกช่องทางจะได้ยันต์พลังตัวเลข King of Number ต้นตำรับ เก้าหนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าเก้าห้า ไปเลย สนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Decoder Shop ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งของมีจำนวนจำกัดซื้อก่อนมีสิทธิ์ก่อน
เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของหมวดที่สองนะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์เราจะไปตีแคบแค่เรื่องของความรักแบบฉันแฟนนะครับบางทีคนรอบตัวเช่นในที่ทำงานความสัมพันธ์ในที่ทำงานความสัมพันธ์กับญาติมิตรพี่น้องคนในครอบครัวถามว่าเรื่องความสัมพันธ์จะดูทำไมบางทีมันก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญในชีวิตนะครับแล้วถ้าเรารู้ทันเราปรับบางอย่างเหตุการณ์ก็ไม่ไม่ไปสู่ทางที่ร้ายหรือดีให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของสัมพันธ์เอาละมีอยู่สามกองสามสีนะครับเราอาจจะไม่ได้ชอบกองเดิมเราจะรู้สึกกับกองใหม่ก็ตั้งจิตใจเบาๆความรักความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าเราชอบเลือกอะไร เอาละผมเป็นตัวแทนนะครับ <coughs> ผมอาราธนาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตานะครับแล้วก็ ก่อนจะมาถ่ายเทปเนี้ย ผมก็ได้ทำบุญใหญ่คือที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับทำบุญให้กับประเทศไทยพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระกาฬชัยศรีเจ้าเจตคุปเจ้าหอกลองจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทำอยู่ทุกๆเดือนนะครับอันนี้ก็อนุโมทนากับทุกท่านและขอให้แรงบุญหนุนนำให้การพยากรณ์นี้แม่นยำและเป็นประโยชน์กับทุกคนเอาละกองที่หนึ่งกองที่สองหรือกองที่สามถ้าเลือกกองใดเอาที่จิตใจรู้สึกเอาละผมจะดูกองแรกนะครับ คำตอบออกมาคือ ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ทะเลาะและไม่เข้าใจไม่ลงรอยนะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำงานก็ได้สถานการณ์ของคนรักก็ได้มีเรื่องทะเลาะแต่เราจะเคลียร์ใจหรือมีทางออกที่ดีในเร็ววันนี้นะครับถือว่าแต่ก่อนแย่ตอนนี้กำลังจะดีแล้วนะครับเอาละทำกองที่สองสีน้ำเงินนะครับ ความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดรอบตัวจะเป็นอย่างไรจะมีคนบางคนที่อาจจะใส่ความใส่ร้ายหรือเข้าใจผิดเราซึ่ง ก็ทำใจเนาะซึ่งบางผมแน่ใจว่าคนที่ดูเนี่ยเขาก็ทำใจว่าโอเคแม่ไม่เข้าใจฉันเพื่อนไม่เข้าใจฉันเจ้านายไม่โอเคหรือถูกเพ่งโทษในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำนะครับอันนี้ก็ทำใจได้ไม่ถึงกับเลวร้ายมากแต่คนบางคนเราไปแก้ไขความคิดเขาไม่ได้เราก็ปลงแล้วก็เดินหน้าต่อสู้ต่อไปเอาละ กองสุดท้ายนะครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรหนอ ลักษณะนี้นะครับความสัมพันธ์อาจจะยุ่งเรื่องงานแล้วก็มีเหตุที่เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจกันก็ยังไม่คุยกันยังไม่สามารถจะเข้ากันได้อันนี้อาจจะเป็นวิบากกรรมเนาะทำให้เราไม่มีโอกาสได้อธิบายหรือไม่อยากจะพูดด้วยโอเคถ้าท่านเป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่แนะนำไม่พ้นสิ่งที่ผมมักจะแนะนำเสมอคือสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรที่จะพลิกดวงชะตาไม่เชื่อก็ลองดูภาพตามนี้ก็ได้มันก็จะมีรีวิวเดี๋ยวก็ฝากทีมตัดต่อใส่ภาพเคสรีวิวให้ดูว่ามีคนที่อ่ะสวดมนต์บทนี้แล้วชีวิตดีขึ้นต่างๆนานาผมใช้โอกาสนี้นะครับในการดูไพ่เลขพยากรณ์เนี่ยเพื่อชักชวนให้คนเนี่ยมาเห็นเครื่องมือนี้โอกาสนี้ในการที่จะสวดมนต์พลิกชีวิตร่วมกันก็แนะนำพลิกชีวิตด้วยบทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวรสำหรับบางคนที่อาจจะไม่สะดวกสวดมนต์ยาวแต่แนะนำว่าบทนี้ค่อนข้างได้ผลในเรื่องพลิกชะตานะครับลองลงมาก็จะแนะนำเป็นบททศเคราะห์ก็คือปรับดวงในบางส่วนเสริมโชคลาภได้แต่อยากให้ทำคู่กันถ้าเป็นสูตรของผมนะครับบทสอนเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็บททศเคราะห์คู่กันเอาละความสัมพันธ์บางเรื่องก็แก้ไขได้บางเรื่องก็เป็นวิบากกรรมทำใจได้บางเรื่องบางเรื่องก็ต้องเจอเนาะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ
เผยเคล็ดลับพุทธมนต์ปาฏิหาริย์ที่จะพลิกชีวิตผู้คนทั้งงานเงินความรักสุขภาพด้วยหนังสือสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรได้ยินของอาจารย์นิติกิจกิตติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์พลังตัวเลขที่จะมาสอนให้ทุกคนได้รู้ถึงสิ่งที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ทุกๆคนกลัวกันนักกลัวกันหนาว่าจะไปสอนเขาได้ยังไงแต่หนังสือเล่มนี้จะสะท้อนเรื่องราวจากประสบการณ์จริงทั้งหมดจะเปลี่ยนทัศนคติท่านในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด Decoder Shop ในราคาเพียง สอ องร้อยห้าสิบห้า บาท รวมค่าจัดส่งแล้ว แถมฟรีสติกเกอร์ เงินไหลมาเทมา รวยมั่งคั่ง ของอาจารย์นิติกิจไปใช้เรียกโชค เรียกลาภตามความปรารถนาได้เลยครับ
เอาละหมวดต่อไปเราจะดูเป็นเรื่องของการเงินหรือโชคลาภนะครับ เอาละข้อนี้หลายๆคนก็ชอบรู้เนาะมีโชคไหม อ่า การเงินฉันจะเป็นอย่างไรนะครับรับปีใหม่แล้วมันจะมีอะไรดีกว่าเดิมไหมหรือถ้ามีอะไรที่ไม่ดีเราจะดักทางแก้ไขทันไหมเอาละขอพลังแห่งครูบาอาจารย์ไพ่เลขพยากรณ์นี้กองหนึ่งกองสองกองสามจะแดงน้ำเงิน เหลืองเอาความรู้สึกของเราอาจจะไม่ใช่กองเดิมก็ได้นะครับ ใจที่รู้สึกสบายๆเบาๆนั่นแหละแม่นยำที่สุด ถ้าใช้การคิดมีลังเลสงสัยอาจจะไม่ work ถ้าไม่ใช้การคิดเบาๆแตะไปเดี๋ยวมันจะใช่เองนะครับเรื่องของการเงินหรือโชคถ้ามีนะครับส่วนท่านที่เลือกกองสีเหลืองเนี่ย จะออกเป็นโอเคโชคไม่มีนะครับแล้วการเงินใช้จ่ายสะบั้นหันแหลกเรียกว่ากระเป๋าแตกกระเป๋ารั่วมีเหตุให้ใช้เจอปัญหาอันนี้เขาเรียกว่าเข้าเคราะห์ในเรื่องการเงินก็บทสอนเจ้ากรรมนายเวรนะครับถ้าสวดภาวนาจนเห็นผลจะรู้เองว่าอันนี้ช่วยได้จริงๆกองที่สองถ้าเรื่องการเงินหรือโชคลาภมีหรือเปล่ากองแรกไม่ไม่ work แล้ว นะครับ ไม่ work ก็แค่เดือนเดียวนะอย่าไปคิดว่ามันทุกเดือนนะครับ อ่ะอันนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินมีให้มีหาเข้ามาได้เยอะแล้วก็ใช้เก่งก็สนุกดีที่ได้ใช้มันมีความสุขผสมอยู่แต่ว่าก็ต้องรอบคอบนะครับบางอย่างเราอาจจะ F มาซ้ำคือไปซื้อสิ่งนี้ยังไม่ได้แกะซื้อมาอีกมันเพลินก็ต้องรอบคอบการใช้จ่ายนะครับแล้วเจาะมาดีอันนี้ถือว่าได้ใช้สนุกแต่ก็มีเงินด้วยเอาละกองสุดท้ายการเงินหรือโชคลาภจะมีหรือเปล่าหนอ โอเคกองสุดท้ายเนี่ยการเงินจะมีเงินเข้ามาดีนะครับส่วนเรื่องโชคลาภไม่น่าจะมีแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเปลี่ยนชะตานะครับคือเสียให้ถูกเรื่องก็คือว่าดวงมันจะต้องมีการเสียเงินเนี่ยเราเลือกเอาเงินเนี่ยไปใช้ซื้อเครื่องของบางอย่างให้กับสถานกำพร้าสถานที่เขาจำเป็นต้องใช้จะวัดวาอารามจะเด็กกำพร้าจะคนชราจะสุนัขหรืออะไรต่างๆที่เราสามารถช่วยเหลือสังคมได้การสูญเสียเงินของเรานั้นจะเกิดประโยชน์มากกว่าคือเสียให้ตรงเรื่องจะเป็นการดีมันมีเกณฑ์จะต้องเสียไปแต่เลือกไปให้แก่คนที่เขาลำบากนะครับแล้วก็ดวงก็มีพื้นฐานกองที่สามเนี่ยคือเงินจะเข้าได้มาก็อย่าเก็บทั้งหมดนะครับแบ่งไปทำความดีด้วยอันนี้จะเข้าเกณฑ์ที่ดีอันนี้คือข้อแนะนำที่เห็นในในไพ่เลขพยากรณ์นี้นะครับเอาละทั้งสามกองนี้นะครับก็ครบถ้วนทั้งหมดนะครับเรื่องของงานธุรกิจความรักความสัมพันธ์และนี่คือเรื่องของการเงินหรือโชคถ้ามีเอาละขอให้ทุกท่านนะครับดูสิ่งเหล่านี้แล้วฟังแล้วบางอย่างเกิดข้อคิดบางอย่างได้โอกาสเขาเรียกว่าฉุกคิดให้มาสวดมนต์พลิกชีวิตบทสอนเจ้ากรรมนายเวรผมอยากให้ทำนะครับเราจึงไม่ได้มาเจอกันแล้วก็ขออวยพรนะครับตั้งแต่ปีนี้และก็ดีไปจนทุกๆวันในปี ส องห้าหกเจ็ด แม้ว่าเลขหกเจ็ดเนี่ยความหมายจะไม่ดีแต่เรามองในทิศทางที่ดีได้เพราะว่าเลขที่ดีสุดๆก็ยังมีข้อเสียฉะนั้นเลขนี้ถือว่ามีข้อเสียมากแต่ก็เป็นข้อดีคือหกกับเจ็ดเนี่ยอาจจะแปลว่าพังทลายอาจจะแปลว่าการสูญเสียนะครับทางการเงินทางความรักคือไม่ดีทุกอย่างเลยแต่เรามองนะครับร้ายให้กลายเป็นดีเมื่อไม่ดีเราพยายามมากขึ้นมีสติมากขึ้นฉะนั้นถ้าเรามีความคิดในแง่นี้ผมว่าไปเจอสถานการณ์ยังไงก็ดีเอาละผมขออวยพรนะครับอาราธนาบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะครับขอให้ได้ประสบแต่ความสุขปราศจากความทุกข์คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลนะสมความปรารถนาแบบรวดเร็วมีความแข็งแรงนะครับทางกายและทางจิตวิญญาณไปในที่ทางใดก็ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรแก้วคือคนดีๆสนับสนุนทุกกิจการงานทุกอย่างที่ไม่รู้ขอให้รู้แจ้งมีโอกาสได้เข้าใจสัจธรรมมีความสุขมากๆในปีสองห้าหกเจ็ดครับ